ใช่ หนูอยากจะมาอีก อ่า นั่นคือต้นเหตุที่จะทำให้ตี้ มาบ้านพี่วันประจำไม่เคยขาด ต่อให้ตี้จะเดินทางไปที่ไหนก็ตาม เพราะว่าตี้เป็นเซลล์เขตภาคอีสาน ตี้เองก็จะเดินทางไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ แต่พอถึงวันศุกร์วันเสาร์ ตี้จะต้องรีบกลับมาที่อุดรเพื่อที่จะมาให้ทันปฏิบัติธรรมกับพี่วัน แล้ววันไหนที่ตี้มาไม่ทันน่ะ น้องแนนจะร้องไห้ อ้าว เรียกว่าน้ำตาท่วมโลกเลยนะคะว่า อยากไปปฏิบัติธรรม อยากไปหาพี่วัน ทำไมแม่ไม่กลับน่ะ นั่นก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตี้ต้องไปทุกวันเสาร์ อ่า ขับรถมาจากอุบลเหรอ ขับรถมาจากโคราชเหรอ อาบน้ำแต่งตัวไปบ้านพี่วันต่อ จนกระทั่งแม่บอกว่า อย่าฝืนตัวเองมากนะลูก ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ ไม่ฝืนไม่ได้นะ เพราะลูกไม่ยอม น้องแนนไม่ยอม น้องแนนจะไปให้ได้ เพราะสิ่งที่เขาสัมผัสได้ สิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกว่า หูทิพตาทิพอะไรพวกเนี้ย มันเกิดขึ้นในตัวของเขา เพราะเขามีตั้งแต่อดีตชาติ ทำให้เขาร้อง ที่จะไปปฏิบัติธรรมกับพี่วันนะคะ อ่า หลังจากที่ปฏิบัติธรรมได้ ได้ประมาณสองเดือน ตอนนั้นยังเป็นเหมือนฝุ่นละอองเลยค่ะ อ่า พี่วัน เราก็มี พี่วันก็จะพูดถึงเรื่องของ อ่า คะแนนบุญ ตี้ก็จะมีความรู้สึกว่า อืม ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะ ว่าคะแนนบุญฉันเท่าไหร่เนี่ย อ่า แล้วจุด แล้ววันนั้นพี่วันก็บอกขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ได้ถาม คะแนนบุญอยู่ในขั้นพรหมแล้วนะคะ อู้ เราก็รู้สึกดีใจ เพราะเรามาจากคนที่ไม่ มันไม่มีคะแนนบุญน่ะ มาจากที่ผิดศีลผิดธรรมมาตลอด ปฏิบัติธรรมกับพี่วันได้สองเดือน อ๋อ อยู่ความดีอยู่ขั้น ขั้นพรหมแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่ตี้ปฏิบัติมาได้สองเดือน และสองเดือนนั้น ก็พี่วันก็มาบอกอีกทีหนึ่งว่า น้องแนนอายุเจ็ดสิบเก้าปี นั่นก็คือว่า สองเดือนที่เราปฏิบัตินั้น ทำให้ต่ออายุน้องแนนได้ถึงเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว มันเป็นความปลื้มปิติตอนนั้นดีใจมากนะคะ อ่า ก็ต้องบอกว่าเป็นแค่ชั้นพรหมนะคะ ยังไม่ถึงขั้นแม้กระทั่งโสดาบันยังไม่แตะเลย มันมีความเป็นมนุษย์อยู่เต็มตัวเต็มร้อยนะคะ ยังไม่มีความเป็นอริยเจ้าเลย มันก็ดีใจมากที่สามารถต่ออายุลูกได้ และแผลพ่อที่เคยเวอะหวะ มันแห้งสนิทค่ะ แห้งแบบว่าปาฏิหาริย์เลย ปาฏิหาริย์จริงๆ แผลพ่อแห้ง แล้วแผลของพ่อเนี่ยก็ ก็หายแล้วก็ดี พ่อก็เดินทำอะไรดูแลตัวเองได้มาอีกเป็นปีเลยค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อก็ไปผิงไฟอากาศหนาว พ่อก็แหย่เท้าเอาไปผิงไฟ ซึ่งเท้าของพ่อมันไม่ค่อยมีความรู้สึกอะ เท้าพ่อก็โดนไฟไหม้อีกรอบค่ะ ไฟไหม้โดยที่พ่อไม่รู้ตัวว่าเท้าถูกไฟไหม้ จนกระทั่งเดินไปแล้วเห็นเลือดอาบเท้าตัวเองอะค่ะ ถึงรู้ว่าไฟไหม้ มันก็เข้ามาสู่วงจรการรักษาเท้าอีก อ่า แล้วมาแผลเบาหวานมันเป็นแล้วมันรักษายากมาก แผลรูนิดเดียว แต่ว่ามันเป็นหนองอยู่ข้างในค่ะ มันเป็นหนองอยู่ข้างใน จนกระทั่งต้องตัด ตัดเท้าอีกรอบนะคะ อืม แล้วตอนนั้นก็พ่อก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอีกครั้งหนึ่ง ตี้ก็ถามพี่วันเหมือนกันว่าพี่วันคะ มีทางจะช่วยพ่ออีกไหม อ่า พี่ พี่วันก็ตอบเหมือนกับว่าส่งบุญให้พ่อเยอะๆ ส่งบุญให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรของพ่อเยอะๆ แล้วหลังจากนั้นพี่วันก็ปิดบ้านไปนะคะ ที่บ้านตอนนั้นมีคนที่ปฏิบัติธรรม <coughs> ทั้งหมดสี่คนมีตี้ มีน้องแนน มีน้องหน่อง หลานตี้ แล้วก็น้องสาวตี้ชื่อแดง สี่คน เราก็เลยบอกว่าพวกเราต้องรวมพลังกันนะ ส่งบุญให้พ่อนะ ส่งบุญให้พ่อทุกวันทุกวัน เพื่อที่จะพ่อจะได้ไม่ทรมานมาก อืม พ่อร้องหาความตายตลอด พ่อบอกตายวันนี้ก็ดีนะ ฉันอยากตาย เอาสิ เอาชีวิตฉันไปเลย ฉันไม่อยากอยู่แบบทรมานแบบนี้ ฉัน ฉันพร้อมที่จะตาย แต่คนเรากรรมยังไม่หมดนะ กรรมมันยังไม่หมด ร้องหาความตายแค่ไหน มันก็ตายไม่ได้ แต่ก็พวกตี้ก็ส่งบุญทุกวันทุกวัน ประมาณสามเดือนค่ะ สามเดือน พ่อก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล ช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูทำนาเนาะ น้องๆก็ทำนากัน มีตี้คนเดียวที่ไม่ได้ทำนา ตี้ก็ทำหน้าที่ไปดูแลพ่อ บางครั้งก็มีอารมณ์หงุดหงิด มีบางอย่างสะกิดเข้ามาว่า ดูแลพ่อดีๆ พ่ออยู่อีกไม่นาน ความรู้สึกที่จะแบบตำหนิพ่อจะว่าพ่อมันหยุดทุกอย่าง พ่ออึฉี่ใส่ที่นอน ตี้ไม่บ่นพ่อเลยสักคำ ตี้เช็ดให้พ่อทำให้พ่อทุกอย่าง พ่อรู้แล้วว่านั่นคือวาระสุดท้ายของพ่อมาถึงแล้ว แล้วที่ผ่านมาตี้เป็นคนที่ทำไม่ดีกับพ่อไว้เยอะ ตี้ก็เหมือนคู่ปรับกับพ่อเลย ตี้ทะเลาะกับพ่อบ่อยมาก พูดกันได้ไม่เกินสามคำนะคะ ถือว่าเป็นลูก ลูกที่เลวคนหนึ่งนะคะ บางครั้งก็เคยถามตัวเองว่า ทำไมเราพูดกับคนอื่นดีๆได้ ทำไมตี้พูดกับพ่อของตี้ดีๆไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ตี้กำลังแต่งตัวจะไปเข้ากรุงเทพจะเข้าบริษัทนะคะ มีสิ่งหนึ่งเข้ามาในจิตของตี้บอกว่า ไปขอขมาพ่อนะ ตี้ก็หืมพ่อฉันจะตายเหรอฉันกลับมาฉันกลับมาไม่ทันพ่อเหรอ ตี้ก็ไม่แน่ใจเพราะพ่อตี้ยังกินข้าวยังคุยยังอะไรได้ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลย ตี้ก็ไปหาพ่อแล้วก็ กันแล้วพ่อกำลังจะกินข้าวก็ไปยกข้าวมาให้พ่อกิน แล้วก็คุยกับพ่อครั้งสุดท้ายว่าพ่อพรุ่งนี้ไปหาหมอนะ เชื่อหมอนะหมอเขาอ่าเขาบอกยังไงก็ทำตามเขานะอย่าดื้อนะ เออตี้ก็บอกกับพ่ออย่างนั้น และก็เป็นการพูดครั้งสุดท้าย เป็นการยกอาหารให้พ่อ ครั้งสุดท้ายด้วย และตี้ก็ไม่ได้ขอขมากรรมพ่อด้วย และคืนนั้นที่พ่อ จะจากไป น้องก็โทรมาตอนประมาณห้าทุ่มนะว่า หมอบอกว่าพ่ออยู่ได้ไม่กี่ชั่วโมงนะ จะให้พ่อตายที่โรงพยาบาลหรือไปตายที่บ้าน น้องก็บอกจะให้พ่อไปตายที่บ้าน น้องก็บอกพ่อก็ยังเหมือนเดิมยังนั่งคุยไม่ได้นอนแบบว่าหมดเรี่ยวหมดแรงอะไรพ่อก็ยังคุยได้ยังนั่งได้ เอ่อหลังจากห้าทุ่มตี้ก็คิดว่า ตี้ต้องกลับบ้าน ตี้ขอนอนแป๊บนึงแต่ว่ามันนอนยังไงมันก็นอนไม่ได้นะสุดท้าย ตีสามตี้ก็เก็บของ ขับรถ กลับบ้าน ขับรถไปร้องไห้ไปด้วยความที่ เราไม่เชื่อเขามาเตือนเขามาเตือนแล้วว่าขอขมากรรมพ่อนะ ตี้ยังไม่ทำเลย ทั้งที่ผ่านมาทำไม่ดีกับพ่อเลยเป็นลูกที่แย่มาก อืมวันหนึ่งที่ได้ดูแลพ่อช่วงสุดท้ายของพ่อได้มีโอกาสเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้พ่อ ถือว่ามันน้อยมาก กับการที่ได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อ วันนี้ส่วนหนึ่งที่เล่าให้ฟังขอให้เป็น อุทาหรณ์ให้กับทุกคนที่พ่อแม่ยังอยู่นะคะเราไม่รู้ว่าพ่อจะตายวันไหนแม่เราจะมีชีวิตอยู่อีกกี่วัน ขอให้ทำดีกับท่านนะคะ ไม่ว่าจะเล็กเล็กๆน้อยๆมันเป็นความสุขของท่านมาก สายตาที่ท่านมองเราเว้าวอนเราที่อยากให้เราดูแลเขาอ่ะแม้ท่านไม่พูดน่ะ ท่านส่งสายตามา อยากให้ตี้พาไปโรงพยาบาลอยากให้ตี้เช็ดตัวให้ ท่านไม่ได้พูดนะคะ แต่สายตานั้นน่ะ มันยังตรึงอยู่ในจิตใจของตี้ แล้ววันนี้นะ บุญกุศลใดที่ตี้ได้มาแบ่งปันธรรมวันนี้ ลูกรณิดาเพียรโคกกรวด ขอรวมบุญนั้น น้อมถวายทุกพระบาททุกพระองค์ และขอถวายบุญนั้นให้คุณพ่อเล็กเพียรโคกกรวด คุณพ่อของตี้นะ ขอใช้บุญทุกบุญนี้ ขอรวมบุญทุกบุญนี้เป็นเครื่องขอขมากรรม ต่อพ่อของตี้ ลูกที่มันไม่เคยที่เคยไม่ดีวันนี้ เมื่อวานนี้วันนี้คิดได้แล้ว ขอขมาต่อทุกบาปทุกกรรม ขอพ่อเล็กเพียรโคกกรวดเมตตาด้วยเถิด แล้ววันนั้นพ่อพี่วันบอกว่าพ่อไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นดาวดึงส์ และพ่อก็บอกว่าพ่ออยากจะกลับมาเกิดอีก เพราะว่าพ่ออยากมาบวช ตอนที่พ่อมีชีวิตพ่อก็บวชไปหลายครั้งนะคะ แล้วสุดท้ายมันป่วยยาวนาน พ่อไม่สามารถที่จะไปบวชได้อีก พอพ่อหมดอายุขัยจึงอยากกลับที่จะมาบวชอีก แต่ตี้ก็อธิษฐานจิตถึงพ่อนะว่า ขอให้ไปฟังธรรมของพ่อพระพุทธเจ้าแล้วไม่ต้องมาเกิดอีกนะ ตอนนี้พ่ออยู่ตรงไหนตี้ไม่รู้นะคะ ตี้ขอส่งจิตไปให้พ่อมุ่งหน้าเดินกลับบ้านนิพพานไม่ต้องมาเกิดอีกนะ พ่อเล็กเพียรโคกกรวด บุญกุศลใดในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ตี้เล่าเรื่องราวของพ่อให้ทุกคนฟัง ในบ้านนิพพานก็ยังไม่เคยมีใครได้ฟังแบบละเอียดเหมือนในวันนี้ วันนี้รู้สึกเป็นโอกาสดี เหมือนน้องนุ่นมาเปิดทางมาเล่าเรื่องราวของตัวเอง เล่าเรื่องราวของบ้านนิพพานให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟัง ก็ต้องขอบคุณน้องนุ่นโมทนาบุญกับน้องนุ่นนะคะ แล้วก็บุญกุศลใดในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านได้มีส่วนในทุกบุญทุกกุศลนั้นด้วยนะคะ กราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ
สาธุ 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 อนุโมทนามินะคะ